สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่กับพี่เอิร์ธนะคะ พี่เอิร์ธแล้วก็พี่นัท
สวัสดีครับ
ใน Free Fire นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมารีวิวโหมดใหม่ ยึดป้อมปราการค่ะ มาดูกันดีกว่า คือโหมดนี้นะคะ เป็นโหมดใหม่ที่พวกเรายังไม่เคยเล่นมาก่อน จะดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะเข้าใจภายในรอบแรกเลยไหมหรือจะโง่ไปอีกนาน
โอ้ <laughs> ใช่
อูมา
มาปืนนะปืนนี้นะถนัดเฮีย
พร้อมมากโหมดใหม่ยึดป้อมปราการ เดี๋ยวนี้ได้นัดนี่ปืนอะไรอะ
อย่ารู้ว่าอย่างหนึ่งปืนนี้โหด damage เข้า50กับถึง100
พี่เล่นไม่เป็น มันเป็นปืนแนวไหน
แต่ รู้ไว้ด้วยแค่มันยิงช้าเฉยๆแต่บอกได้เลยว่ามันโหดจริง
อ๋อ เล่นไปแล้ว
มันคือหนึ่ง
มันต้องกดอะเวลาจะยิงอะ ฉันเลือกสเปซ
เอาปืนนี้มาแล้วกัน
พี่ถนัดสเปซ
ไม่ถนัดปืนนี้
ถึงจะไม่มี skin แต่ก็เก่งได้นะ คือพี่ชอบเอาสเปซไปอัดหัวไม่รู้เป็นไร
ถ้าถึง300คนนั้นชนะเข้าใจไหมรู้กฎแล้วรู้กฎเริ่มรู้กฎแล้วแต่
เข้าใจ เริ่มรู้กฎใช่เริ่มรู้กฎ
น่าจะเป็นฝั่งศัตรูที่ต้องไปยึดเราเพราะฉะนั้นเราต้อง
A จุด A จุด A
เห็นหนึ่งโอ้มไปทั้งทีมเลย
จุด A อยู่ตรงไหน นั่นไงจุด A กำลังไปใจเย็น อุ้ยทำไมศัตรูได้รัวเลยอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นไง
เอ้ยโดนยิงหัว ยิงนิ่งไป เอาปืนที่มันไม่ เสียงแล้วกันไม่มีเสียงหลังมีหลัง
นะพี่โดนยิง
มีด้านหลังไม่เห็นเหรอ
โดนหลอยหลัง พี่ไปยึดจุดเลยดีกว่า
ไปยึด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 
ไปไปไปบุก
มันอยู่ด้านหน้าเราอ่ะ
น้ำมันยิงจากด้านหลังพี่อ่ะ
ไม่รู้แหละตอนนี้
โอ้ ยังไม่ถึงจุดตายแล้ว เอาอันนี้ก็ได้วะ เปลี่ยนละ
เคลียร์เลยนะเคลียร์เลยตอนนี้
ตอนนี้เป็นของเรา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  เออสวยแรง
ตอนนั้น30แค่มีเกาะ แต่หนึ่ง
แรงดีชอบ
ด้านข้างมีหนึ่ง
ข้างไหน
ทางนู้นไปสายข้าง
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ด้านหลังพี่เอิร์ธ
อ๋อเห็นละ
พวกชอบยิงหัว
ขวาซ้ายขวาซ้ายข้าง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 
แต่หนึ่ง
นี่ข้าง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  เออ บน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 ช่วยพี่ที
เกาะน่าจะแตกอยู่แล้ว
พี่จะตายอยู่แล้ว
ตายไปที่เรียบร้อยนะบอกอยู่เลื่อนแล้วเหลือป้อยหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะเอาบนให้เองพอดีว่าน่าอยู่ด้านบนพอดี
เออสวย นัดฝากทีด้านบนอะ
ไม่เห็นอ่ะ
ไปยึดจุดดีกว่า
น่าจะไปบุกพี่เอิร์ธเมื่อกี้ หลักด้านหน้า ไปช่วยอยู่
เออหัวแตก200
สวย
นู่นนู่นนู่นมันโดดอยู่ตรงนู้นนู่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 น
ลี่ยนปืนใหม่แล้ว หลังมีหลังหนึ่ง
หลังช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตาย
ไปเพื่อนฝากด้วย มีลงมาหนึ่งตัว
พี่นี่แหละจะเป็นคนยิงช่วยเอง พี่จะบอกว่า
พี่เอิร์ธจับการหน่อยดิ
พี่ไม่ไหวอะ เลือดพี่น้อยจัดไง สู้ไม่ได้เพราะเลือดน้อย
เดี๋ยวนั้นมีวิธีชนะดีๆแล้ว
บุกเลยนะ ไปยึดจุดกัน
มา มันยุดจิตเอ้ยเปลี่ยน
อุ้ย3ตัว นะ3ตัว
มันเปลี่ยนจุดแล้วมันน่าจะอยู่ด้านหลังเราไม่ก็อยู่ใกล้ตัวเราสุดๆอยู่ข้างๆนั้นเลย
ไหนวะ
อุ้ยแต่ว่ามันยึดจุดมันจะยึด
พี่เราไปยึดจุดพี่เราไปยึดจุด
โอเคมา
นัดมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย เออสวยพี่ยึดอยู่
มีตัวยิงนะน่ะ
มันมีตัวยิงพี่เหมือนกัน นะตอนนี้เป็นของเราตอนนี้จุดเป็นของเราตอนนี้จุดเป็นของเราหัวแตกเป็นไงล่ะครับ หัวจะบนหัวด้วยหัว บนหัว2ตัวเลย ช่วยทีช่วยทีช่วยทีสองด้าน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เปล่าดิ
โอ้โห ยิงทางไหนก่อน อุ้ยยิงไม่ทัน
ตายทั้งนั้น
ต้องสู้ไม่ได้อ่ะ ต้องสู้แล้วบุกอ่ะ
อย่าบังดิเพื่อน
เออ อ่ะยืนโง่ๆที่ยิงอ่ะโอ้หลังเข้าหลังเข้าช่วยทีช่วยทีหลังดีนะพี่พกปืนมาด้วยเนี่ยถ้าไม่พกปืนมาด้วยก็ไม่สู้ไม่ได้นะรู้ไหม ช่วยทีช่วยทีติดไอ้พอ นัดควันมันบังหมอกมันบังควันหรือหมอกหมอกหรือควันฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เรียนกู
ไอคนที่กล้าเล็งนั้นนี่มันคือเหมือนหาเรื่องใส่ตัวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยติดเท้าเลยมองไม่เห็นตั้งนานนึกว่าฝ่ายเดียวกันเลยไม่เห็นสเปซบ้าง เอาสเปซมายิงบ้าง
โดนมันจะวะ
เออหัว
หลัง
เออ ช่วยด้วยเออ โอ้ยช่วยหน่อยเถอะได้โปรดช่วยพี่เถอะ
ตายหนึ่ง พี่ท่านเราโดนยึดแน่บอกเลย
ช่วยพี่ทีมันยิงพี่
ไม่ไหวอ่ะโดนยึดจุดยับยับเลย ระวังระวัง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
พวกชอบยิงหัวในสถานการณ์ไหนก็ตามนี่หว่า
โอ้ไม่ไหวจริงว่ะเจ็บมาก
โดนหนึ่ง โดนอีกหนึ่งโดน
โดน
ได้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 นะได้นะได้
บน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 หัวเลยอ่ะบนหัวบนหัวบนหัว
แตกก่อนอยู่ด้านบนแตก
บนหัวบนหัวบนหัวยิงแล้ว ล่างล่างล่างข้างๆเลยอ่ะข้างๆฝั่งหนูนี่นี่นี่เออหัวจบ easy ตรงนู้นตรงนู้นสองตรงนู้นสอง
ด้านหลังด้านหลัง
หลังสองหลังสองช่วยกันยิงหน่อยช่วยยิง
โอ้ยมันจะกดล็อกตามที่ว่า
ว้าย เจ็บคอ กรีดแรงไปป่ะนัท นัทว่าพี่กรีดแรงไปป่ะ
วันนั้น มันใช้สเปซอ่ะ ยิ่งเก่งยิ่งไม่เก่งเรื่อง
พี่เล่นสเปซเก่งแต่ว่าไม่ได้เอาหยิบสเปซมาลืม มาหยิบสเปซมาเถอะสเปซปืนคู่ใจ แต่ถามว่าพี่ชอบ M14 ไม่ชอบนะแรงมาก คือยิงหัวง่ายอะสำหรับพี่อะ เอาสเปซมายิงหัวคุณ เอาสเปซมาอัดหัวคุณโดยเฉพาะ
ยิงมันดิ
ยิงอยู่
ปืนไม่มีปืนถนัดเลยฮะ
มันยิงมาจากระยะไกลพี่สู้ไม่ได้ ยึดจุดไว้ยึดจุดไว้อย่าสนอย่างอื่นยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ รอมันมาใกล้ถึงยิงได้พี่เนี่ย เดี๋ยวยึดไว้นะเดี๋ยวพี่ไปบูเอง พี่บูเองนัดยึดไว้นัดยึดไว้นัดยึดไว้เดี๋ยวพี่บูเอง
เปลี่ยนจุดมันเป็นจุดไปที่จุดอีกจุดหนึ่ง
จุดไหนจุดไหนจุดไหน
จุด A
จุด A
มันไม่ใช่จุดไอ้นี่
จุดอะไรวะจุด C จุด C C อยู่ตรงนู้นเลย
จับการดีนะโดน
พี่ก็โดนพี่ก็โดนพี่ก็โดน ยิงมันทียิงมันทีช่วยด้วย
เก็บการไปแล้วหนึ่งศพเก็บ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเก็บมาหนึ่งเหมือนกัน
อยู่ด้านบนไปยึด
พี่เยอะพี่เยอะพี่เยอะอยู่พี่เยอะอยู่พี่เยอะอยู่
ไปยึดไปยึดไป
โอ้เจ็บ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 ช่วยยิงที
หลังหลังหลัง
พี่ปืนไกลพี่ไม่ปืนไกลปืนไกลมีแค่สกาสกาไม่ได้ช่วยอะไร สกาไม่ได้ช่วยอะไรสกาไม่ได้ช่วยอะไร นัดฝากด้วยพี่ปืนไกล
ระวังข้างระวังระวังข้าง
มาใกล้พี่พอสู้ไหวแต่ปืนไกลพี่ไม่ได้นะจ๊ะ โอ้โห
ระวัง
เย้ชนะแล้วในที่สุด
นี่มันไปแล้ว
โอ้โห300 ต่อ 92โอ้โหสกอร์อย่างเท่นะ
สกอร์นะว่าแบบไอตัวนี้มันไม่สนุกเท่าโหมด4v4
พี่ชอบพี่ชอบงั้นโอเคค่ะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อ๋อ มีเท่านี้เหรอ
subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย